ติดคอนยกมาโดนแล้วนั่นไง โฉมมะเนี่ย อีกไซส์เนี่ย นี่ ไม่ธรรมดาเว้ยวันนี้ มาไกล เอาเรื่องว่ะ
ทำไมที่เราโดน ไปอย่างนี้วะ
มันจะมุดแล้วเนี่ยกล้อง
ไป ไปพูดไม่ได้เลย
โอ้ไม่ธรรมดาเว้ยวันนี้
ไป
พิเศษเพิ่มข้าว เอาเรื่องว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย สบาย
มีไซส์อยู่ ครึ่งโลมีแน่เลย
ท้ายเรือ
ได้อยู่ไปคล้องไปนู้นเลย
เสากดเสา กดเลยกดเลยกดเลย ต้องกดทันแล้วมั้ง
ไม่ต้องหรอก ไม่มุดเนี่ย
ระวังนะพี่
ออกแล้วมันอยู่แนวนี้นี่
ใช่เวลาโยกคันเนี่ยเผื่อมันอุบิเหตุปลาหลุดไปคันแม่งตีเสาไม่คุ้มอีก อันนี้ตีหน้าเรา
<laughs> เฮ้ย โฉม
เราไม่เคาะเอง
ต่อให้ผมโดนแล้วไง ผมโดนข้างปานตัว
เราสนุก
พอแล้วสนุกแล้ววันนี้ เอาอีก
โอ้แวนฟิตมันเนียนอย่างนี้นี่เองนะ
มันเนียน
ทวิตก็เนียนโอ้โหมันก็พอ
ระวังมันวิ่งรอบไปตรงนั้นเขา
นูนมีเชือก
มีเชือกเติมหน่อย ไม่เข้าหรอกอุ้ยรอดว่ะ บวกแล้วต้องบวกแล้วจังหวะนี้ ปั๊มเลย จังหวะนี้ต้องปั๊มแล้วเฮ้ยกลับเว้ยกลับเว้ย กลับเว้ย
เข้าเชือกเข้าเชือก ครอบเลยพี่ครอบเลย
อ้อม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 นอก
ค่อยๆค่อยๆตกลง แล้วเนี่ย โอ้ใต้ตะกี้ยังอยู่นู่นเลยนะ
เอออยู่ยืนที่เดิมอยู่ที่เดิมแต่กด
อยู่ไหมปลาอยู่ ติดแล้ว
แต่ปางอยู่
เลี้ยงเบาๆอย่ามันก็ออก
ปางอยู่อ่ะ ยังอยู่
อยู่ เพราะไปไม่ได้เชือกมันเนี่ยเชือก
อุ้ยเรียบร้อย เสียดาย
โอ้ย เพราะสายแล้วมันทานเพียง